สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ก็หลักๆจะวิเคราะห์ สอง คู่นะครับ วันนี้ผมคัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง สโบเบต นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงใน เอ็น บี เอ นะครับ ที่คุณสามารถดูการแข่งขันแบบสุดมันได้นะครับ เพราะว่าที่ สโบเบต นะครับ บาสเกตบอลเสมือนจริงนะครับ จะทำให้คุณสนุกสนานแบบไม่หยุดยั้งได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่คุณต้องการเลยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเยอะเพราะว่าทีมใหญ่เตะเพียบนะครับ ผมจัดมาแล้วสองคู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนจะเริ่มที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมจะไปดูที่ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่ก็คือลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดนี้พวกเขาไปเยือนเอเวอร์ตันมานะครับ ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์แล้วก็ทำได้แค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบเจ้าจืดนะครับ ตอนนี้มี แปดสิบสาม คะแนนนะครับ จาก สามสิบ เกมก็ยังต้องการโควต้าอีก สอง เกมนะครับ ในการชนะเพื่อที่จะเป็นแชมป์แบบการันตีนะครับ ก็จะเริ่มนับหนึ่งจากเกมนี้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเรื่องของฟุตบอลที่เจอโควิดระบาดเนี่ยก็เล่นส่งผลพอสมควรนะ เพราะว่าวันนั้นเกมรุกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เผลอๆเนี่ยเกือบแพ้เอเวอร์ตันด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ผมคิดว่าวันนี้นะครับ ถึงแม้จะเล่นที่แอนฟิลด์แต่ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่าย เพราะว่าพาเลสผลงานดีมากๆนะครับ พาเลสชนะมาสี่เกมติดแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่เสียประตูเลย ตอนนี้ระบบทีมทุกอย่างค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยอ่ะอย่างหนึ่งเนี่ยคือเวลาเจอเนี่ยสองทีมนี้นะครับ คริสตัลพาเลสมักจะสร้างปัญหาให้กับหงส์แดงได้ตลอดเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเจอกันทีไรเนี่ย ไม่ใช่เกมที่ง่ายของลิเวอร์พูลเลยอะต่อให้จะเป็นทีมที่ชื่อชั้นแล้วก็นักเตะดีกว่าก็ตามนะครับ และถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาวันนี้นะครับ ให้ลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ยิงสองลูกได้ครึ่ง ผมคิดว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายและน่าจะตึงด้วยนะครับ ดูแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลน่าเจอปัญหาอีกก็เป็นได้ ผมมองว่าโอเคแหละ โอกาสชนะของลิเวอร์พูลมีมากกว่าครับ แต่ถ้าดูจากราคาที่เปิดมาเนี่ย ผมไม่น่าขาดนะครับ ดังนั้นผมมองว่าราคาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมให้เลือกรองไปที่ คริสตัลพาเลส ดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับ ผมหยิบคู่ของเรอัลโซเซดาดมาในการเจอกับเซลตาบิโก้นะครับ โซเซดาดปีนี้จริงๆเป็นปีอาร์เป็นทีมที่ผลงานดีนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่ต้องบอกว่าอันตรายไม่แพ้พวกบาร์ซ่ากับมาดริดเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เจอโควิดระบาดไปเนี่ยกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าผลงาน drop ลงไปเยอะเลย สำหรับโซเซดานะครับเพราะว่าสามเกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลย นะครับตอนนี้นี่ แต้มเริ่มห่างจากพื้นที่ top four ไปไกลแล้วนะครับผม แต่วันนี้ต้องบอกว่าได้เปรียบกับการเล่นในบ้านและทางฝั่งของเซลตาบีโก้เนี่ยก็เป็นทีมที่เกมรับไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ ปีนี้พวกเขาผลงานไม่ดีแล้วก็หนีตกชั้นเพราะว่าเกมรุกที่เป็นจุดเด่นเนี่ยมันหายไปนะครับแต่ว่าล่าสุดกลับมาแล้วนะครับในการ เจอกับ อาราเบสและก็เป็น หกศูนย์ นะครับแต่แล้วก็ตามครับบีโก้เป็นทีมที่เกมเยือนไม่ดีนะครับแล้วก็เกมรับยังไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ดูแล้ววันนี้คิดว่า เป็นโอกาสดีที่โซเซดาจะใช้เกมนี้เป็นการเรียกฟอร์มเกมกลับมานะครับ ราคาเปิดมาให้โซเซดาเป็นต่อ ครึ่งควบลูกนะครับ ชนะก็ได้ตังค์แล้วดูแล้วน่าเสี่ยงเชียร์อีกสักหนึ่งเกมนะครับวันนั้นเอาวันนี้ผมยังให้เลือกเชียร์ไปที่เรอัลโซเซดานะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ผมให้มองไปที่ คริสตัลพาเลซครับแล้วก็มีเรอัลโซเซดานะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทางสโบเบตนะครับเดือนนี้เรามีข้อเสนอสุดพิเศษรอท่านอยู่นะครับเพียงสมัครเปิดบัญชีกับสโบเบตนะครับกรอกรหัสโปรโมชั่น เอ ซี อี สองหก และรับโบนัสใหญ่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝากแรกได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับสมัคร add ไลน์มาได้เลยที่ แอดไลน์ พี บี เอ็ม หกห้าเก้าเจ็ด อี นะครับ แล้วก็บอกด้วยว่ามาจากช่องทางเซียนหมูนะครับ สวัสดีครับ